สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะที่บอกว่าตัวเองเนี่ย เฮ้ยมันเข้าปีชง หรือรู้สึกแบบธุรกิจไม่ดีติดขัดอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ หรือมีปัญหาเรื่องความรักเรื่องครอบครัวเนี่ยเราจะแก้ด้วยอะไรนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปทำบุญลงศพแล้วไปกรวดน้ำนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่เพิ่งสอนคนแล้วใช้ได้ผลมามากมายหลายหมื่นเคสมากแม่นะคะ การทำบุญลงศพไม่จำเป็นต้องทำเยอะทำแยะแล้วแต่กำลังทรัพย์แต่วันนี้เพิ่งจะมีแบบเหมือนจะเนี่ยนานๆที่จะได้ผ่าน เราก็เลยจะทำบุญลงศพแล้วก็ผ้าขาวห่อศพด้วยไปในตัว ก็ให้เหมือนสาวกคุณเฮงสาธุไปในตัวพร้อม ๆ กันนะคะ เราจะทำเผื่อทุกคนในวันนี้ด้วย เดี๋ยวเราตามไปมูกันค่ะลืมบอกไปนะคะ อันนี้เป็นเหมือนมูลนิธินะคะ ที่เขารับบริจาคโลงศพเพื่อที่เขาจะไปเก็บแบบว่าเหมือนช่วยอุบัติเหตุศพไร้ญาตินะคะ อันนี้อยู่ที่ลูกแก่นะคะ กาญจนบุรีนั่นเองติดข้างทางเลยแม่จ๋านะคะ ไปค่ะ
ขออนุญาตถ่ายรูปคู่หน่อยค่ะ
อ๋อได้ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณนะคะร่ำรวยร่ำรวยค่ะเฮงๆรวยๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะเปิดดูค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
ชอบดูแบบเนี้ย
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะค่ะ อันนี้เขาให้เราเอาไปลอยน้ำเดี๋ยวเราจะเอาไปลอยน้ำที่แพวัดไวเหนียวกันไปค่ะ ไปตอนนี้เรามาถึงที่อ้าวว่ายไม่มีว่ะอ๋อ
เดี๋ยว
โน่นโน่นเอาวัดไวเหนียว
แล้วก็สวัสดีแล้ว
กูก็โป๊ะเลยเนาะโป๊ะโป๊ะอันเนี้ยเราไปทำบุญลงศพมาแล้วแล้วเขาก็แนะนำว่าคือจริงๆเพิ่งไปทำที่เนี้ยบ่อยแต่เนี้ยมีครั้งเนี้ยแปลกที่เขาบอกให้เอาอันเนี้ยมาลอยน้ำใช่ไหมแต่ทุกครั้งก็ไม่มีก็คือเผาทิ้งหมดเลยนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปลอยน้ำพระแม่คงคาพระแม่ธรณีนะคะ เพื่อเป็นการเสริมทรัพย์ให้เงินให้ทองนะคะ ไหลมาเทมาธุรกิจเราราบรื่นไม่ติดขัดอะไรไปค่ะเดี๋ยวชมบรรยากาศเดี๋ยวจะไปเลี้ยงปลาด้วยนะนี่ไงไปนี่ไงนี่ไงฮะใช่คนพื้นที่ปะเนี่ย อันนี้เขาให้ลอยน้ำนะ แต่ว่าเขาไม่ได้บอกพิธีการหรอกว่าเขาจะให้ลอยยังไง แต่ถ้าใครที่ไม่รู้นะคะ ก็เอาเคล็ดพึ่งไปใช้คือให้เราอะพับกระดาษนะคะ แล้วก็ท่องนะโมสามจบ แล้วก็กล่าวถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระแม่คงคา พระแม่ธรณีนะคะ แล้วก็พญานาคราชทั้งหลายนะคะ แล้วก็ดวงจิตดวงวิญญาณช่วยนำนะคะ กระดาษใบนี้ไปไว้ยังภพภูมิที่ถูกที่ต้องที่ควร แล้วก็ให้บุญกุศลที่เราได้ทำในครั้งนี้เปลี่ยนแปลงเป็นเงินเป็นทรัพย์มาทางธุรกิจ ให้บ้านเรามีเงินมีกินมีใช้ธุรกิจราบรื่นนะคะหลั่งไหลให้หมดทุกข์หมดข้อมาสมหมดโรคหมดภัยให้อธิษฐานจิตแล้วก็ปล่อยไปนะคะ จริงๆแล้วแบบเราก็ไม่รู้มันถูกต้องแค่ไหนอะเนาะแต่ทีนี้เราทำอย่างนี้แล้วเราก็จะบอกว่าจะเลี้ยงปลาด้วยนะคะ เป็นการนะคะ เราไม่รู้อะไรที่เราปล่อยไปมันยังไงแต่วันนี้ เราไม่อยากให้เขาไปยุ่งกับตรงนั้นมันก็ไม่ดีเราก็เลยแบบซื้ออาหารปลา อันนี้เท่าไหร่นะเยอะนะเนี่ย20 บาท จริงๆแล้วอันนี้มันทำจากอะไรหรือวะ
พี่กระต่าย
ใช่เหรอ กูไม่เคยได้สาระอะไรใดๆทั้งนั้น
สารเลวอย่างเดียว เรียกป่าดิ
มึงจะรู้ได้ไงตรงไหนเป็นเอื้อยเป็นอ้ายมึงดูสิเนี่ย
แม่ปลาบูเอ้ยไอ้มากินเร็ว
เอื้อยอ้ายไม่ต้องไม่ได้กินหรอกเนี่ยกินหมด แล้วแต่ก่อนนะความเลวร้ายของเราเมื่อตอนเด็กรู้ไหมเราทำยังไง เราชอบมาเลี้ยงปลาเว้ยแล้วเลี้ยงให้มันกินเพลินๆน่ะนะดูนะพอเลี้ยงแล้วใช่ป่ะเลี้ยงให้มันกินเพลินๆใช่ป่ะอันเนี้ยเราก็โปรยไปเลยโปรยให้มันเพลินๆพอมันเผลออ่ะพอมันเผลอปุ๊บเลยทำงี้
นี่ก็เรียกว่าบ้านะทำให้ปลาตก
คือเราไม่รู้มันเมื่อตอนเด็กๆอ่ะเราชอบคือเพื่อนมันสอนเราก็ทำอย่างเงี้ยแบบเนี่ยเราก็เลี้ยงไปอ่ะ อันนี้นะอ่ะเนี่ยเราก็เลี้ยงไปเลยจะเลี้ยงให้แบบว่าปลามันเพลินๆด้วยความเลวร้ายของเราเมื่อตอนนั้นเราเลี้ยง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 เพลินๆเพราะเหมือนว่ามันกินเพลินๆอิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ เงี้ยแล้วมันก็จะตกใจแล้วเราก็จะหัวเราะซึ่ง เลวมาก
ทำทำไม
ทำมาใช่คือยังย้อนพอโตแล้วย้อน
ทำไมอ่ะ
ย้อนกลับมาถามตัวเองว่าเพื่อโอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะสายมูทั้งหลายเอาวิธีพึ่งไปใช้ได้ใครดวงตกชะตาขาดหรือปีชงอะไรและทำอยากเพื่อความสบายใจบริจาคโลงศพนะคะปล่อยทุกข์ไปโศกไปโรคปล่อยภัยกับแม่น้ำคงคาพระแม่คงคาพระแม่ธรณีนะคะแล้วก็เลี้ยงปลาสักนิดนึงเพื่อเป็นกุศลเพิ่มเติมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องสายมูอินดี้นะคะความรวยที่เรากำหนดได้แล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย